ครับผม
Meet and Read นี่เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็งาน Meet and Read นะครับผมก็จะเป็นงานเสวนาง่ายๆที่แบบว่าโดยแบบนิตยสารแพรวแล้วก็นายอินนะครับผมที่พาผมเนี่ยกับแฟนคลับมาเจอกันแบบใกล้ๆมาแบบว่าร่วมกิจกรรม Meet and Greet กันไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าคุยบทเสวนาต่างๆอะไรครับผมก็สนุกนะครับสนุกมากครับ
ค่อนข้างจะเฮฮาเลยทีเดียววันนี้
ก็ดูจากภาพแล้วผมว่าเต็มที่ครับสนุกคือทุกคนแบบ enjoy กันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ปกติพี่โอมแบบเป็นคนอ่านหนังสือหรือว่าอะไรอย่างนี้แบบบ่อยอยู่แล้วไหมครับ
อ่านครับก็เป็นคนอ่านเพราะเราต้องอยู่กับพวกบทละครบทซีรีส์อะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็เหมือนอ่านหนังสือเนี่ยเราก็เหมือนแบบเป็นการขัดเกลาจิตใจให้แบบสงบขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยอะครับผม
มีหนังสือแบบประเภทที่เราชอบเป็นพิเศษ
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็เป็นพวกแบบแรงบันดาลใจพวกแบบว่า motto ต่างๆที่ทำให้แบบชีวิตเราแบบมีแต่มุมคิดบวกๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมในการใช้ชีวิตอะครับ
มันมีหนังสือเล่มไหนที่เราแบบหยิบมาอ่านซ้ำๆบ้างไหมคะ
มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าวาบิซาบิครับเขาจะเรียกว่าเหมือนแบบเหมือนแด่ชีวิตสมบูรณ์แบบที่แบบโดยความแบบที่ไม่สมบูรณ์แบบที่แต่เรามีความสุขกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเราค่อนข้างชอบหนังสือที่เกี่ยวกับแบบปรัชญาหรือแบบชีวิตอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ถามว่าอาจจะไม่ได้ปรัชญาจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าเราแค่อ่านแล้วเรารู้สึกว่า หนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นเพื่อนเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ให้บอกประโยชน์นิดนึงกับการอ่านหนังสือแบบนอกจากว่าได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับ
ประโยชน์ด้านอื่น
ประโยชน์ด้านอื่นคือเขาเหมือนได้แบบ remind ตัวเองเหมือนได้แบบ ทำให้จิตใจสงบขึ้นทำให้เราแบบมีสมาธิอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเป็นประโยชน์นอกจากความรู้ที่เราได้จากหนังสือเล่มนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถที่จะทำให้เราสงบขึ้นได้
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับเป็นส่วนหนึ่งในการแบบสร้างแรงกระตุ้นให้การรักการอ่านมากขึ้น
ครับ ก็ขอบคุณครับที่ให้ผมมาเป็นแบบกระบอกเสียงเล็กๆที่แบบทำให้แบบกระจายว่าเฮ้ยจริงๆการอ่านเนี่ยจริงๆสมัยเนี้ยมันมีการอ่านไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่า E-book หรือว่า บทความคอลัมน์ต่างๆมากมายแต่ว่าเออเราก็หันมาอ่านหนังสือกันเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ดีครับดี
เรียกว่าแบบสามารถช่วยให้เราแบบเปิดโลกได้มากขึ้นไหมครับการอ่านหนังสือ
เปิดโลกได้ครับเพราะว่าหนังสือมันมีหลายประเภทมากเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่อ่านเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเราก็หลายๆท่านอาจจะอ่านเยอะกว่าแต่เราก็พร้อมที่จะเปิดรับหนังสือใหม่ๆตลอดอย่างเงี้ยครับผม
วันนี้แฟนๆมาเยอะใช่ไหม50ท่านเลย
ครับผม 50 คนครับ
เป็นไงอบอุ่นเลยไหมฮะ
อบอุ่นครับอบอุ่นเราได้เล่นได้ทำได้กิจกรรมได้แบบทำนั่นทำนี่ด้วยกันมันก็รู้สึกว่าคือเป็นต้อนรับปีใหม่ด้วยที่เราได้มา Meet and Greet กันอะไรครับผม
เหมือนเป็นการเติมพลังให้เราเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่ครับเติมพลังให้กับคนทำงานครับผมเพราะว่าเหมือนเราได้ความเห็นรอยยิ้มเห็นเสียงหัวเราะเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะหายเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ด้อมเราเป็นด้อมที่เฮฮาอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมหรือแบบวันนี้คือแบบมาเต็มจริง
จริงๆเฮฮาอยู่แล้วครับผมแต่ว่าวันนี้เฮฮาเป็นพิเศษ ผมรู้สึกว่าสนุกอะครับสนุกด้วยความที่เราไม่ได้ค่อยได้เจอกันด้วยเราไม่ค่อยได้มาพูดคุยไม่ค่อยได้มาอะไรกันพอเราได้เจอกันแบบใกล้ๆเราก็รู้สึกว่า มันได้แบบมีแบบความสัมพันธ์ร่วมกันอะไรครับผม
เออฝากเชิญชวนหน่อยเผื่อใครเปิดมาเจอพี่โอมปุ๊บอยากจะหันมาอ่านหนังสือบ้างแบบเชิญชวนนิดนึง
ครับ ครับผม ครับผมก็โอม ฐิติวัฒน์นะครับก็เป็นขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะครับผมในการ ให้ทุกคนเนี่ยหันมาอ่านหนังสือมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนังสืออะไรก็ตามหรือว่าคือแค่อ่านแล้วก็ตั้งใจอยู่กับเขาแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้แล้วครับผม
อืมพูดถึงซีรีส์นิดนึง
ครับ
กับน้องฟุก
ครับ
แบบกำลังเข้มข้นทีเดียวเลย
ตอนนี้ 609 Bedtime Story ครับผมก็กำลังใกล้จะถึง EP สุดท้ายแล้วใช่ครับก็ตอนนี้เข้มข้นเข้มข้นมากๆ
มีอะไรที่แบบแฟนๆแบบต้องลุ้นเลยไหมฮะ
โอ้จริงๆมันเป็นซีรีส์ที่ต้องเลือกทางเดินของซีรีส์เองนะครับผมว่าจะแบบจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันสามารถที่จะเป็นยังไงก็แล้วแต่คือผู้กำกับบีฟมาว่า ยังอุบไปก่อน EP สุดท้ายเนี่ยเด็ดแน่นอน
แต่ว่าตอนจบก็คือเปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยนแปลงได้เสมอครับผมไม่มันอาจจะไม่ happy ก็ได้หรือจะ happy ก็ได้อะไรแบบนี้ครับผม
อืม
ๆมันจะเป็นแนวปลายเปิดอย่างนี้ป่ะคะ
อาจจะปลายเปิดไปหรือปลายปิดผมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราเล่นไว้หลายแบบมากอะไรอย่างเงี้ยผมพี่ก๊อฟธนวรินทร์เขาค่อนข้าง create อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็ต้องลุ้นไปเหมือนกันกับแฟนๆเหมือนกันใช่ปะ
ถามว่าลุ้นไหมแอบได้ยินมาปลายๆว่าจะเป็น choice นี้หรือเปล่าเนี่ยเขาเหมือนสับขาหลอกนักแสดงทุกคนนะครับคือผู้กำกับพี่โย พี่ก๊อฟอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบไม่ค่อยบอกเราอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับก็ต้องรอไปพร้อมๆกับแฟนๆเลยครับ
เห็นว่าคุณโอมกับคุณฟุกได้ไปมีโปรเจกต์ร่วมกันที่ญี่ปุ่น
ครับ
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรคะ
จริงๆตอนนี้ที่ได้ไปญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ยก็ ทาง Official เนี่ยเขาขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าก็ขอเป็นคร่าวๆว่าแบบว่าเราก็ได้ไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยมาซะมากกว่าแล้วแบบไปญี่ปุ่นไปทำงานต่างประเทศครั้งแรกด้วย ก่อนที่จะติดปิดโควิดไปตอนแรกเราเกือบจะได้ไปแล้วตอนนี้เราก็ได้ไปทำจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มี
แต่คือต้องรอลุ้น
รอลุ้นครับรอลุ้นทาง Official ทางออกมาเปิดว่านี่เป็นอะไรแต่เราหวังว่าสนุกแน่นอนครับ
อ่า
มีแผนที่จะจัดแฟนมีตไหมคะ
แฟนมีตเหรอครับตอนนี้ก็เป็นการพูดคุยครับว่าตรงไหนจะเหมาะสมว่ามีเจ้าไหนติดต่อมาบ้างอะไรครับผมก็อยู่ในการขั้นตอนของการ